สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงไปยากระต่ายเพชร เลขที่ ยี่สิบเอ็ด อยู่ชั้นป สี่ทับสาม ค่ะ ไปยาคือผู้เป็นที่รัก วันนี้หนูจะมาเล่านิทานเรื่องชาวนากับกิ่งไม้ค่ะ วันหนึ่ง ขณะที่ชาวนาคนหนึ่งกำลังเดินไปทำงานที่ท้องนา อยู่ๆเขาก็เดินไปชนเข้ากับกิ่งไม้อย่างจังจนหัวบวมแดง เขาร้องด้วยความเจ็บปวดพร้อมทั้งโทษว่ากิ่งไม้นี่มันช่างเกะกะเสียจริงๆ เลยวันต่อมาเขาก็เดินผ่านทางอีกครั้ง ทางเดิมอีกครั้งและชนกับกิ่งไม้กิ่งเดิมอีก ชาวนาจึงพาลเสียใส่กิ่งไม้ว่า เจ้าก็รู้ว่าเราจะเดินผ่านทางนี้ ทำไมเจ้าถึงไม่หลบเรา กิ่งไม้ตอบว่า เราก็อยู่ของเราเช่นนี้ทุกวันเจ้านั่นแหละไม่รู้จะระวัง ชาวนาโมโหจึงตัดกิ่งไม้นั้นทันที ทีนี้เราก็ต้องไม่เจ็บตัวอีกแล้วอีกต่อไป เขาพูดก่อนจะเดินจากไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนพาลมักชอบหาเรื่องโทษคนอื่นเสมอ ขอบคุณค่ะ